กรองอารมณ์ได้ ใจก็เป็นสุข ในสภาวะที่คนในสังคมกำลังแข่งขันกันทางวัตถุ เพื่อการได้มาซึ่งสิ่งต่างๆ ที่เห็นว่าจำเป็นต้องมีต้องใช้ ทั้งทั้งที่บางทีมันเกินความจำเป็น แต่เพราะความพอดีไม่มีในใจ เราจึงต้องเสาะแสวงหาไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีคำจำกัดความคำว่าความรวยมันสิ้นสุดอยู่ตรงไหน คนไม่มีอำนาจ พอมีอำนาจก็อยากมีมากขึ้น เลยคงอยู่ตลอดไป พอไม่ได้ก็ดิ้นรนเสาะแสวงหา เพราะสาเหตุทำให้เกิดทุกข์คือ หนึ่ง กามตัณหา ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สอง ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็นดังกล่าวด้านบน สาม วิภวตัณหา ความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย ไม่อยากจน ไม่อยากเป็นหนี้ ไม่อยากสูญเสียของรัก คนรัก ที่จริงมีสาเหตุให้เกิดทุกข์มากกว่านี้ แต่สรุปลงในสามประการนี้แหละเป็นหลัก ในฐานะที่เกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา เราหลีกหนีไม่พ้น ต้องเสาะแสวงหาทั้งสามสิ่งนี้ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่รู้จักอิ่ม เราจึงกลายเป็นทาสของความอยากอย่างไม่มีทางเลี่ยง แต่ก็เพราะมีความอยากมีอยากเป็นนี่เองที่ทำให้โลกของเราเจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าไม่อย่างนั้นมนุษย์ก็คงอาศัยอยู่ตามป่าตามถ้ำอย่างสมัยยุคหิน เพียงแต่ว่าเราไม่สนใจสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ว่าคือสัจธรรมของชีวิต เราไปคิดว่ามันคือความจีรังยั่งยืน เมื่อเป็นของเราแล้วก็ต้องเป็นของเราตลอดไป ทำใจไม่ได้ที่จะสูญเสีย เราจึงเกิดความทุกข์ใจ เกิดความเครียดกังวลวิตก นอนไม่หลับ แสวงหาสิ่งที่จะมาคลายทุกข์ ท่องเที่ยวบ้างกินบ้าง หลายคนติดเหล้าติดยาเสพติด เพราะทำให้เคลิบเคลิ้มอยู่ในโลกแห่งความฝัน หากเราต้องการความสุขอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งต่างๆจากภายนอก เราสามารถจะสร้างความสุขขึ้นได้ในใจของเรา เพราะผู้ที่รับความสุขที่แท้จริงก็คือใจเรา ที่คนเขาว่าดีใจเสียใจก็ใจเรานี่แหละ เมื่อจิตใจดี ก็ส่งผลมาทางกาย ทำให้ร่างกายสดชื่นผิวพรรณผุดผ่อง หน้าตามีราศี ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่ามีน้ำมีนวลผิวสวยว่างั้นเถอะ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องกรองอารมณ์ น้ำที่มีตะกอนเยอะแยะ ไม่สามารถนำมาใช้ดื่มกินได้ แต่ถ้านำไปกรองหรือไปกวนด้วยสารส้ม ก็นำมาใช้งานได้ ทั้งที่เมื่อก่อนนั้นก็เป็นน้ำขุ่นข้นมีตะกอน แต่เมื่อนำไปกรองแล้ว เอามาใช้ดื่ม เอามาใช้ได้ ซึ่งก็เหมือนกับใจคน ถ้ายังขุ่นข้นไปด้วยความอารมณ์ความโกรธโลภหลงยังหนักหน่วงอยู่ มันก็มีแต่นำความทุกข์มาสู่ตัวเองและคนข้างเคียง การทำสมาธิคือการกรองอารมณ์ สมาธิเป็นความตั้งมั่นของจิต ถ้าเราใช้คำบริกรรมเช่นพุทโธสัมมาอรหังนะมะพะทะหรือคำอะไรก็ตาม มากำหนดไว้ในใจ แล้วบริกรรมไว้ นั่นคือการกรองอารมณ์ เพราะปกติแล้วในวาระจิตเดียว เราจะคิดปรุงแต่งสารพัดเรื่อง และไม่เคยหยุดคิด ยิ่งคิดเรื่องเดียวนานๆ ยิ่งอันตราย เพราะจะเครียดอย่างรุนแรง การกรองอารมณ์จะมาช่วยในส่วนนี้ได้ คือทำให้หยุดคิด และพยายามให้มาอยู่ในอารมณ์เดียว คือในคำบริกรรมนั้นๆ ฟังดูไม่ยาก แต่พอทำจริงๆจะเห็นว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะธรรมชาติของจิตมันชอบที่จะคิดปรุงแต่ง ภาษาพระท่านเรียกว่าสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง ผลที่ได้ในเบื้องต้น ในกรณีที่ผู้ทำสามารถประคองคำบริกรรมให้อยู่ได้นานๆได้ก็คือ จะทำให้เกิดตัวเบาสบายคลายเครียด แต่ถ้ายังทำไม่ได้ จะเกิดอาการหนักตัวปวดเนื้อปวดตัว ดังนั้นในเบื้องต้นจึงต้องหาท่าทางนั่งให้สบาย หาเก้าอี้จะนั่งเอนตัวนั่งตัวตรงอย่างไรก็ได้ นั่งไปตามถนัด เพราะเราฝึกที่ใจ ต้องให้กายสบายก่อน อากาศ ก็ให้ถ่ายเทสบายๆ หาที่เงียบๆฝึกทำไป อย่างไรก็ตามเมื่อเราเริ่มต้นทำแล้วก็ถือว่า เราได้เริ่มออกจากจุดสตาร์ท ในที่สุดก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้ และเป็นการสะสมพลังจิตในทุกครั้งที่เราทำ และเมื่อเราฝึกนานๆเข้า การกรองอารมณ์จะง่ายขึ้นเรียกว่า ใจเป็นสมาธินั่นเอง จากหนังสือธรรมะกับสมาธิหนึ่ง โดยธรรมนิยม